สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JerseySlayer นะครับ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมเลยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อฟุตบอลในไทยลีกบ้างนะครับผม เป็นการเปลี่ยนกันบ้างนะ จะได้ไม่เบื่อนะครับผม ก็วันนี้จะมารีวิวทีมขวัญใจมหาชนนะครับ ในอดีตแล้วก็จนถึงปัจจุบันก็ยังมีแฟนบอลหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือทีมเมืองทองยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นั่นเองครับผม นี่ใหม่ป้ายห้อยเลยนะครับ สวยงามนะครับผม ก็จะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ จะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการเลือกซื้อเสื้อของทุกคนนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า ดูจากป้ายแท็กก่อน นี่นะครับ แบรนด์ชูด Home Jersey แล้วก็จะเป็นเอ่อข้างหลังจะเป็นตราสโมสรชูดแล้วก็เป็นเอ่อ Official Merchandise นะครับผม สินค้าของเขาเลยนะครับ แล้วก็จะมีบอกราคาไว้เรียบร้อยนะครับผม ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ให้โฟกัสนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะก็บอกใช้สวมใส่ทั่วไปหรือใส่เล่นกีฬา รีดจากด้านในกับด้านเสื้อขณะซัก ควรซักแยกกับผ้าสีอ่อน แล้วก็ปั่นแห้งด้วยอุณหภูมิต่ำ ซึ่งแนะนำง่ายสุดก็ซักมือนะครับ จะได้ไม่พังเร็ว โอเค มาดูกันข้างใน เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ สวยงามมากผมชอบตรงนี้เลย ที่เราเรียกกันว่าคุ้นคอหรือเอาจริงๆนะภาษาเขาเลยผมเพิ่งไปเปิดดูเมื่อกี้เขาเรียก back neck tape นะครับผม back หลัง neck คอ tape ก็คือเทป ก็คือเทปเอาไว้ดามคอนะครับ แปลเป็นใน Official เขาใส่มาอย่างนั้น ก็คือนั่นแหละครับ มีความสวยงามในการใส่ตัวอักษรไป แล้วก็มีความเรียบงานเนี้ยบนะครับผมของแท้ แล้วก็การระคายเคืองนะครับ นี่คือเหตุผลหลักในการทำออกมานะครับ นี่ก็เป็น เอ็ม ที ยู ดี ไซส์ M นะครับผม Eco Pro นะครับผม Made in Thailand อะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็สำหรับไซส์นะครับ ตอนแรกเห็นในสโมสรอะเขาบอกไซส์ S อก สามแปด ไซส์ M อก สี่สิบ ตอนแรกผมจะซื้อไซส์ S แหละ เพราะปกติผมใส่อก สามแปด นะครับ แต่ว่าพอมาดู เอ้ย บางเจ้ามันบอกไซส์ M อก สามแปด ผมก็งง ก็เลยก่อนซื้อเสื้ออันนี้ผมซื้อมาจาก คนขายคนหนึ่งใน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ ก็คือเขาวัดผมขออ่าขอให้เขาวัด อกให้เลย ซึ่งตอนนั้นวัดอกได้ สิบเก้าคูณสองเป็น สามสิบแปด อันนี้ไซส์ M นะครับ ความยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไม่ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็เลย โอเค ไซส์ M แล้วกัน เพราะว่า ไอ้แบรนด์ชูด ปีล่าสุดที่ออกมานะครับ ก็มันก็ไซส์ M อกสามสิบแปด เพราะฉะนั้นผมว่ามันน่าจะใกล้เคียงกันนะครับผม ไซส์ M ไม่ต่างกันมาก ไม่เป็นไร แล้วก็ เข้าเรื่องต่อดีกว่า มา มาดูตรง คอเสื้อนะครับผม ก็ นะครับ ข้างในจะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ เป็นผ้าแบบ เขาเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าถักก็ ประมาณผ้าถักนั่นแหละครับผม นะ แล้วก็เป็นแบบสองชั้นด้วย ข้างนอกเป็นสีแดง ข้างในเป็นสีดำนะครับ นะ อย่างนี้เลย เป็นเนื้อผ้าเหมือนกันเลยนะครับ จนลามไปถึงตรงคอ คอนี่มันเป็นเหมือนคอ V นะครับผม แต่ว่ามันจะเป็นแบบ ทับซ้อนกันนะครับ มีสอง layer สองผ้าสองชิ้นนะครับ ทับซ้อนกันนะ โอเค มาดูตรงตัวเสื้อไล่มา ตรงไหล่ขวานะครับ ข้างบนจะเป็น สามารถ ข้างซ้ายนะครับจะเป็น Herbalife Nutrition นะครับผม ลงมาปุ๊บก็จะเป็น นี่ครับตราผู้สนับสนุนที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับ กับแบรนด์ชูดนะครับผม ซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีแบบ reflect นะครับผม เป็นสกรีนนั่นแหละ แต่ว่ามันสะท้อนแสงได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นกราฟผู้สนับสนุน ด้านขวานะครับ ด้านซ้ายแน่นอนตราสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ตอนนั้นยังเป็น เอส ซี จี อยู่นะครับ แต่ตอนนี้เป็นเมืองทองยูไนเต็ดเฉยๆแล้วนะครับผมหมดสัญญานี่ครับ แล้วผมชอบมากนะ ถึงจะเป็นแค่ปักก็เหอะ แต่มันสะท้อนแสงได้ครับผม สวยงาม ก็แน่นอน สปอนเซอร์หลักตอนนั้นยังอยู่กับ เอส ซี จี นะครับผม เฟล็กแท้ก็คือสัมผัสแล้วมันจะแบบดีมากครับผม นะครับ คุ้นมือมาก แล้วก็ Yamaha ซึ่งฤดูกาลหน้า ค่อยเอามาเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับ Yamaha นะ ข้างล่างก็จะมีอ่า ล่างชายเสื้อขวา สปอนเซอร์ครับผม โอเค แล้วก็มาด้านหลังต่อ ด้านหลังเป็นชาร์ปนะครับผม เป็น อันนี้เป็นสกรีนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบติด แบบหนาๆหน่อยแล้วก็ติดไปกับเนื้อผ้านะครับ ดูติดไปมากกว่าข้างหน้านะครับผม โอเค มีไหมอ๋อข้างล่าง โคคาโคล่านะครับผม ก็ ติดแน่นดีนะครับ มี อ้อ ลืมได้ไงนะครับผม แขนด้านขวานะครับ เป็น เอ ไอ เอ นะฮะ แล้วก็แขนด้านซ้ายเนี่ย Leo ผมชอบ Leo นะ มันมาอยู่ตรงแขน มันก็สวยไปอีกแบบนะครับผม อ่ะ เอาหันผิดด้าน ตรงด้านนี้สิ เออ Leo นะครับผม แต่เป็นแนวตั้งก็สวยดีนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ตัวเสื้อลูกเล่นเยอะมากครับ ผมบอกเลยว่าราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย คุณได้มาแบบคุ้มค่ามากๆนะครับผม ก็ถือว่า อ่า ลูกเล่นแล้วก็รายละเอียดเสื้อเนี่ยเยอะกว่ามาดริดตัวที่รีวิวใน อี พี ที่แล้วมากนะครับผม โอเค มาดูกันนะครับ ซึ่งผ้าบอกเลยว่าเนื้อผ้าต่างกันนะครับ ข้างหน้ากับข้างหลังต่างกัน ข้างหน้าจะเป็นผ้า ผ้าลื่นๆเลยนะครับผม อย่างเงี้ย แล้วก็ผิวสัมผัสสบายนุ่มด้วยนะครับผม นะ เนี่ย เขาบอกเป็นขุยยากนะ งานคัตติ้งก็ถือว่าดี แล้วก็จะมีลายเส้นอย่างเงี้ยเป็นพิมพ์ลงเนื้อผ้าไป ซึ่งเขาบอกว่าใช้คาร์บอนไดออกไซด์น้อยนะครับ ความร้อนต่ำทำให้เนื้อผ้ามีความนุ่มใส่สบายนะ แล้วก็ผมว่าอันนี้เป็นพระเอกของตัวนี้เลย สังเกตดูครับเสื้อมันจะไม่ใช่แบบปกตินะ มันจะเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตัด แบบเนี่ย เห็นไหมมันจะมีรอยโฉบเฉี่ยวเข้ามานะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับผม ทำให้มีการเข้ารูปมากขึ้นนะครับผม แล้วก็อันนี้พระเอกเลยกับ เลเซอร์คัตนะครับผม ให้มาสอง สอง อย่างฝั่งละสองแถบนะครับผม นะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นรูๆอย่างเงี้ย ระบายอากาศนะครับผม ผมชอบตรงที่มันแบบ เวลาติดมามันดูใส่แล้วทรงพลังนะครับผม นะ ซึ่งชิ้นเนื้อผ้าที่เป็นนุ่มๆอ่ะ มันมีแค่ เอ่อ ตรงแขนหมดล้วนๆนะครับ แล้วก็ตรงตัวเสื้อยาวไป ยาวไปข้างล่าง พอมาตรง อ่า แถบ laser cut เนี่ย จะเป็นแบบผ้าอีกประเภทหนึ่งแหละ ก็คือจะเป็นแบบ เอ่อ ตาข่ายนะครับ เป็นรูตาข่าย ซึ่งเขาบอกว่าใช้ผ้าโพลีเอสเตอร์กับผ้าสแปนเด็กซ์นะครับผม เนี่ย ปึ๊บ ข้างหลังมานี่ปุ๊บ เป็นผ้าตาข่ายแหละ ซึ่งจะช่วยในเรื่องการระบายเหงื่อนะครับผม โอ้โห ฟีเจอร์มันโคตรเยอะนะครับผม ถามว่ามันมีโอกาสเป็นขุยง่ายไหม ก็แน่นอนครับ เป็นตาข่ายมันก็มีแหละครับ แต่ว่ายอมใจเขาใส่เนื้อผ้ามาอย่างนี้นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับผม นะสำหรับเสื้อเมืองทองยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับผม โอเคครับสำหรับผมนะครับ ตัวนี้คะแนนเต็ม สิบ ผมให้ สิบเต็มสิบเลยแล้วกันนะครับผม เนื้อผ้าก็สี่เต็มสี่เลยผมลองจับลองสวมดู แล้วเล่นๆก็รู้สึกว่า มันใส่ดีเดี๋ยวลองใส่ไปเล่นกีฬาน่าจะตอบโจทย์ เรื่องการออกแบบสามเต็มสามเพราะว่า ออกแบบมาปีแรกซึ่งนี่เป็นปีแรกของชุดนะครับออกแบบมาสวยเลยนะครับ ใส่แล้วดูเท่นะดูโฉบเฉี่ยว มีสไตล์นะครับผมแบบก็เข้ารูปหน่อยนะครับผม คนหุ่นดีใส่หล่อนะครับแล้วก็ งานจับวางสปอนเซอร์เต็มสามก็ให้สามเพราะว่า เขาจัดเรียงมาดีมีการ เล่นบนไหล่นะครับ ข้างแขนอย่างเงี้ยครับผม บวกกับ เอส ซี จี มามันมาอยู่ตรงเสื้อเมืองทองมันสวยครับผม มันต้องเหมือนแบบว่าต้องอยู่กับเมืองทองเท่านั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับ โอเคครับก็ใส่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเสื้อเมืองทองฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับผม เนี่ยครับ ก็เป็นเนื้อผ้า ตรงแขนเสื้อมันไม่ใช่แบบรัดนะครับมันก็จะเป็นปล่อยๆหน่อยก็สบายๆหน่อยนะครับผม รู้สึกชอบตรงคอเสื้อเหมือนกันนะครับมัน ดูใส่แล้วเขาเรียกว่าอะไร ดูไม่ลุ่มล่ามเกินนะครับผม เขาบอกว่าปีนี้ พวกผู้หญิงเนี่ยเขาชอบซื้อไซส์ S มาใส่ด้วยเพราะว่ามันเนื้อผ้ามันใส่สบายนะครับผม ใส่แล้วออกมาดูดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมยืนให้ดูนะครับเนี่ยสะท้อนแสงด้วย ด้านหน้าครับ ข้าง หลัง ข้าง โอเคครับก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อ เมืองทองยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้การรีวิวก็ได้จบลงไปแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมเลยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ